มาต่อกัน EP ที่2นะครับ ผมอ้าวตอนแรกผมอยู่ที่เกาะน้ำแข็งไม่ใช่เหรอ โอเคก่อนอื่นก็มาขายก่อนไปช่างแม่งเถอะขาย โอเคนะครับสำหรับภารกิจในวันนี้นะครับผมก็จะทำการตามหาเบ็ดลาวาให้ได้นะครับแล้วก็จะทำการตกกระเบนให้ได้1ตัวก็จะเป็นอันภารกิจสำเร็จแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมจะทำสำเร็จหรือไม่ไปกันเลยดีกว่า Let's go จะขายทั้งหมด โอเคครับ โอเคอย่างแรกเราต้องมาซื้อเหยื่อก่อน โอเคครับก็ได้สายสืบมาครับเกาะนี้เขาจะแจกเบ็ดลาวาครับผมก็จะไปตามหามันครับ เห็นเขาบอกว่าอยู่บนเกาะนี้เดี๋ยวไปลองตามหาดูก่อน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน สายสืบบอกมาอีกทีนึงแต่เขาไม่บอกตำแหน่งที่ชัดเจน โอเคครับตามหาเลย โอ้ยลาวาอันตราย โอเคน่าจะใกล้ถึงแล้ว โอเคใช่คนนี้หรือเปล่า โอเคครับก็สำหรับการที่จะได้เบ็ดลาวานะครับก็คือเราต้องมาคุยกับเจ้าตัวนี้นะครับน่าจะเป็นออกนะครับแล้วก็เขาก็จะให้เราไปตามหาปลาปลากระเป้านะครับก็ตามหาให้เจอแล้วก็เอามาให้เขาเขาก็จะให้เบ็ดลาวาเราเลยครับ โอเคเหมือนว่าเขาจะให้เราไปหาปลากระเป้าให้เขานะครับ แล้วเราจะไปตกที่ไหนเนี่ย โอเคถ้างั้นผมก็ขอทำการตกตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเคสมบูรณ์ ไปครับชิวๆ ชิวจัด ชิวจัด โอเค แท่นสีฟ้าโอ้โหคำแปลสุดยอด โอเคไปใหม่ครับ เราต้องการปลาปลากระเป้า ไม่ใช่เจ้านะอะ จะรู้กับตัวเอง ขึ้นขึ้น เยี่ยมจริงๆ แถวบ้านผมไม่เรียกปลากระเป้าเนี่ย หย่อนคันเบ็ดลงน้ำ เดินดูให้ทั่วบนน้ำไม่ใช่เดินดูให้ ทั่วผิวน้ำอ่ะไม่ใช่ละ มาครับ นี่ไงใช่ปะ ใช่ไหมล่ะแค่นั้นแหละเดี๋ยว ใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวโอ้ยโล ปลาบัฟเฟล ก็นี่ไงน่าจะปลากระเป้าแหละตัวมันมีลายเนี่ย มันนุ่มนิ่มหน่อยเนี่ยตัวแบบใหญ่ๆโอเค ไปครับเราไปส่ง quest กันดีกว่า ฉันเห็นนายมีความสุขฉันก็ดีใจแล้ว โอเค ลาก่อนจะออกน้อย ไปครับ นี่ไงก้านแมกมา โอ้โห โคตรเท่ มีเอฟเฟกต์ด้วย ขอบคุณแกมากเลยนะเจ้าออกเย้ขอบคุณมากข้าไปก่อนละ ได้ใช่หรือไม่รอบที่แล้วผมโยนเบ็ดไปเบ็ดขาดรอบนี้จะขาดหรือไม่ ไปครับสมบูรณ์แบบ อันนี้ไงจริงด้วย ฮะ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ฮะ ผมได้อะไรมา เกมบั๊กปะเนี่ย โอเค ถ้างั้นก็เอาปลาทั้งหมดมาขายก่อนละกัน เดี๋ยวฉันต้องการขายปลาทั้งหมดของฉันน่ะ โอเค ก็ถือว่าได้เงินมาเยอะอยู่ นะครับ เราก็ไปตกปลาต่อ เราได้เบ็ดใหม่ เราจะไปลองศักยภาพของมัน อย่าพึ่งแล้วกัน ไปครับ ยอดเยี่ยม ลืมให้อาหาร ช่างมันละ กัน ตก เลย เฮ้ย ทำไมรอบนี้นานจัง ปลาผีเสื้อ โห ตกใกล้คุณนี่ผมแม่งโดนสวยไปแล้ว โอเค โอเค ก่อนอื่นใส่ โชค เอาเป็น โอเค ไป ตกกันต่อ ยอดเยี่ยม ตกปลา มีความสุข ตกทุกข์ ไม่มีความสุข เพราะฉะนั้น เราต้องตกปลาเอ้าพี่ชายใจเย็น ค่อยใจเย็นนะครับใจเย็นนะใจเย็นนะครับใจเย็น โอเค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 ได้มาแล้ว ลังธรรมดา8 กิโล เดี๋ยวนะ เอาธงออกก่อน จะได้ตกปลามีความสุข โอเคไปครับต่อ โบะสมบูรณ์แบบ นะครับต่อ ตกปลา ข้ามเวลา ตกไป ตกไปมา ตกแล้ว ไม่ได้มาอะ กูลองอะไรของกู มาละ โอ้โหตัวนี้โคตรโหด โอเคลังไม้ไม่ ตกปลา เอาความฮา ตกเพื่อ คลายเครียดนะ ไม่ต้องจริงจังมากนะ ตกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ของดี โอ้โหรอบนี้เยอะจัด อุ้ยสีชมพู อุ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชายใหญ่ โคตรเร็ว เอาพี่ชายใหญ่ใจเย็นครับใจเย็นๆพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ตัวอะไรอ่ะพี่คือตัวอะไรพี่ อยู่นี่พี่เหนื่อยหน่อยเถอะพี่ ครับพี่ก็เหนื่อยไปไหมพี่เหนื่อยเถอะเหนื่อยเถอะเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอยู่นิ่ง กูบอกให้มันอยู่นิ่ง ทำไมไม่ฟังเลยเป็นเด็กดื้อหรือไงแค่นั้นแหละเออเอ้ยปลากระเบน โอ้983 กิโล โอ้โห เยี่ยมจริงๆ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ภารกิจผมก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้างั้นผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่ EP ถัดไปครับบายครับเจอกันครับทุกคน